สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ชาวราศีสิงห์ถือได้ว่าเป็นราศีที่ 5 ของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ได้แก่สิงห์นะครับ ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่มีความคล่องแคล่ว เป็นคนที่มั่นอกมั่นใจในตัวเองเป็นอย่างมากนะครับ และน่าทึ่งเป็นอย่างมาก พวกเขาได้รับการยอมรับว่าเป็นนักจัดการนักบริหารที่ดีนะครับ ด้วยความสามารถของพวกเขาเองทำให้พวกเขาสามารถที่จะขึ้นเป็นผู้นำและสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างได้อีกด้วยนะครับ คนราศีนี้มีลักษณะเป็นผู้นำโดยกำเนิดอยู่แล้วนะครับ พวกเขามีความสามารถรอบด้าน มีความมั่นใจในตนเอง และสร้างสรรค์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนั่นเองนะครับ ด้วยความสามารถนี่เองจึงทำให้ชาวราศีสิงห์อยากได้อะไรก็จะได้นะครับ อยากได้เวลาอยากได้ความสำเร็จเขาก็จะไขว่คว้ามาให้ได้นั่นเองนะครับ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีที่อาจารย์ได้มาทำคลิปเติมกำลังใจให้กับกัลยาณมิตรนะครับ วันนี้ขออนุญาตมาในหัวข้อ เงินทองกำลังจะเข้ามาดวงท่านพ้นเคราะห์แล้วนะ เช่นเคยนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังเนื้อหาข้างใน เรามาเช็คพลังงานกันก่อนนะครับ ว่าพลังงานในวันนี้จะตรงกับท่านไหมนะครับ เช่นเคยนะครับ คลิปแบบนี้เป็นคลิปสุ่มพลังงานนะครับ ดังนั้นแล้วอาจจะมีตรงกับบางท่าน แล้วก็ไม่ตรงกับบางท่านนะครับ ขอให้กัลยาณมิตรที่เข้ามารับฟังเก็บแต่สิ่งที่ดีกลับไปนะครับ เอาละครับ อาจารย์ขออนุญาตเป็นตัวแทนให้กับทุกๆท่านนะครับ จับไพ่เช็คพลังงานนะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บริเวณนี้ จงเผยพลังงานในวันนี้ออกมาให้ตรงกับคนที่มีโอกาสเข้ามารับฟังด้วยนะครับ เอาละครับ พลังงานที่ได้ในวันนี้นะครับ ที่อาจารย์ตั้งจิตอธิษฐานขึ้นมา มันเป็นพลังงานของคนที่มีบุญวาสนามาเกิดนะครับ เป็นพลังงานดวงชะตาเขาเรียกว่าดวงแข็งมากนะครับ อาจจะพูดได้ว่าเป็นแมวเก้าชีวิตก็ว่าได้ จะขอขยายความนะครับ ดวงชะตาพลังงานที่ขึ้นมาในวันนี้มันเป็นพลังงานที่แข็งมากๆ หมายความว่าในชีวิตท่านนะครับ จะต้องเคยผ่าน เคยริมรสชีวิตมาทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นสุขเป็นทุกข์ มีเงินมากไม่มีเงินนะครับหมายความว่าในช่วงจังหวะชีวิตต่างๆเช่นส่วนมากเกิดมาตั้งแต่วัยเด็กเลยนะครับจะต้องลำบากก่อนนะครับพอลำบากแล้วในช่วงใดช่วงหนึ่งจะเจอสภาวะที่โดนหักหลังไม่ว่าจะเป็นคนใกล้ชิดคนที่ท่านไว้ใจมากที่สุดและจะมีจังหวะที่ชีวิตดวงขึ้นหาเงินได้เยอะเดือนหนึ่งได้หลายแสนบาทใช้เงินแบบกระจายใช้เงินแบบไม่คิดและจะเจอจังหวะช่วงที่ไม่มีเงินแม้แต่จะกินข้าวก็มีนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นพลังงานของคนมีบุญเพราะว่าท่านได้ตั้งจิตมาในชาติภพนี้ว่าอยากจะลิ้มลองอยากจะลิ้มรสชีวิตของมนุษย์เนี่ยทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นจนเป็นรวยนะครับเป็นชีวิตที่ ต้องดิ้นรนหาเพื่อเลี้ยงชีพตัวเองอะไรเป็นต้นนะครับและพลังงานวันนี้นะครับที่ขึ้นมาเด่นมากๆคือเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยพิทักษ์รักษาในตัวท่านนะครับท่านเป็นคนมีของนะท่านลองนึกดูว่าตั้งแต่วัยเด็กมาเนี่ย เหมือนจะมีเหตุการณ์อะไรได้ร้ายแต่มันไม่สามารถทำอะไรให้ท่านได้บางท่านนี่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับแต่เหมือนจะร้ายแรงแต่ท่านกลับไม่เป็นอะไรนะครับเหมือนบางทีนั่งอยู่ในรถทัวร์มีคนเสียชีวิตท่านกลับไม่เป็นอะไรกลับได้รับรอยแผลเป็นแค่ถลอกนิดหน่อยอะไรเป็นต้นอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างนะเหมือนพลังงานเหมือนมีเทพผู้ศักดิ์สิทธิ์เหมือนมีเทพองค์ใหญ่ที่แฝงร่างท่านอยู่นะครับเพียงแต่ว่าท่านนั้นไม่รู้ตัวยังปฏิบัติไม่ถูกอันนี้ก็คือพลังงานในวันนี้นะครับถ้าเกิดว่าตรงก็ขอให้ฟังเนื้อหาต่อไปนะครับ เอาละครับเนื้อหาในวันนี้ตามพลังงานไพ่ในวันนี้นะครับตามหัวข้อว่าเงินทองกำลังจะเข้ามาดวงท่านพ้นเคราะห์แล้วหมายความว่าถ้าท่านได้มาฟังเนื้อหาคลิปนี้ท่านจะรู้สึกว่ามันใช่กับชีวิตท่านมันตรงและ คำอธิบายในคลิปนี้มันจะปลดล็อกชีวิตท่านนะครับหมายความว่าใครที่มีปัญหาที่ผ่านมานะครับก็ขอให้ตั้งอกตั้งใจพัฒนาตัวเองนะครับอันดับแรกคือท่านจะต้องรู้ก่อนนะครับตอนนี้ว่าใคร เทพองค์ใดหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดที่แฝงกายอยู่กับท่านอยู่นะครับแล้ว องค์นั้นนะท่านมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไร นะครับถ้าท่านรู้นะครับท่านจะได้ปฏิบัติถูกนะครับหลายๆคนที่ล้มลุกคลุกคลานที่เคยประสบพบเจอไม่ว่าจะความสุขความทุกข์มานับจากนี้ไปนะครับถ้าท่านปฏิบัติถูกท่านจะหลุดเลยนะครับหลุดพ้นจากเคราะห์กรรมเลยและชีวิตจะมีแต่ความสุขถ้าใครที่เดินสายในการทำมาหากินในการทำเงินส่วนมากสายนี้ จะเป็นสายบุญขึ้นมาเต็ม 100% เลยนะครับถ้าท่านมีเงินแล้วท่านรู้จักเอาเงินไปบำรุงพระพุทธศาสนานะครับช่วยเหลือคนนะครับสิ่งเหล่านี้คือมันคือในเป็นเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณตามจิตเดิมแท้ที่ท่านอยากจะมาเกิดนะครับมันจะทำให้ชีวิตท่านมีความสุขต่อไปนี้คือท่านจะต้องรู้คุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์นะครับแน่นอนว่าที่ผ่านมาที่ท่านประสบปัญหาจากรวยล้นฟ้ามุ่งหน้าสู่เขาเรียกว่าดับดิ้นตอนนี้เขาเรียกว่าเริ่มฟื้นฟูสภาพจิตใจตัวเองกลับมาได้แล้วในอนาคตถ้าท่านกลับมามีเงินมีทองอีกท่านก็จะล้มอีกนะครับถ้าเกิดว่าท่านยังไม่สามารถที่จะบรรลุภาวะบรรลุความคิดบรรลุสิ่งที่ท่านตั้งใจมาเกิดในจุดนี้ได้ณวันนี้ถ้าได้ฟังคลิปนี้แล้วนะครับก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพที่ท่านคอยพิทักษ์รักษาเราว่าเราจะเดินทางตามสายบุญตามสายจิตวิญญาณที่เราได้ตั้งใจอยากจะมาเกิดคือการช่วยเหลือผู้คนในสิ่งอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตเราในอดีตเขาขอให้นำมาเป็นบทเรียนเพื่อที่จะได้มาช่วยเหลือผู้คนนับแต่นี้ต่อไปนี่คือในเรื่องของการพ้นเคราะห์ในเรื่องของ เขาเรียกว่าจิตวิญญาณสายบุญนะครับและสำหรับใครก็ตามที่ไม่ได้มีความผูกพันไม่ได้มีจิตวิญญาณในเรื่องของสายบุญนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกปักรักษาท่านก็อยากให้คุณเขาเรียกว่าหันหน้ามาปฏิบัติดีช่วยเหลือคนบ้างเพื่อสร้างบุญกุศลให้กับตัวเองและอะไรก็ตามที่คิดก็ขอให้ลงมือทำนะครับเพราะที่ผ่านมาอันนี้คือไม่ใช่สายบุญนะครับที่ผ่านมาเหมือนตัวท่านเนี่ยมีแต่คิดและมีแต่เรียนอยากจะเรียนโน่นอยากจะเรียนนี่อยากจะศึกษาโน่นอยากจะศึกษานี่แต่ในสิ่งที่อยากได้กลับยังไม่ลงมือทำนะครับเช่นอยากเป็นเจ้าของธุรกิจก็ยังทำงานประจำอยู่ก็ยังไม่มั่นใจก็ยังคิดอยากจะไปเรียนเพิ่มอยากจะไปศึกษาต่อปริญญาโทอยากจะไปศึกษาอันนี้ต่อคือการที่จะเรียนรู้การที่จะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมมันไม่ผิดแต่สิ่งที่ผิดคือท่านยังไม่ลงมือทำในสิ่งที่ท่านปรารถนาอยากเป็นเจ้าของธุรกิจ ก็ต้องเริ่มที่จะลงมือทำลงมือทำการค้าอาจจะยังไม่ต้องถึงระดับที่จะต้องลาออกจากงานประจำแต่ท่านต้องขยันมากขึ้นต้องมานั่งคิดแล้วว่าแทนที่จะเอาเวลาไปลงคอร์สเรียน ความรู้ที่หาในออนไลน์ได้นะครับหรือ ศึกษาตามคอร์สอะไรต่างๆตามเวลาที่เรามีแต่สิ่งที่อยากจะโฟกัสคือถ้าอยากเป็นเจ้าของธุรกิจก็ควรจะเริ่มลงมือทำเลยนะครับเริ่มจากทุนน้อยๆตอนนี้พลังงานมันแบ่งแยก จะทำเลยก็กลัวจะไปไม่รอดจะลาออกจากงานมาทำจริงจังกลัวจะไปไม่รอดแต่พอทำงานก็มีความเครียดมีความกังวลนะครับว่าทำงานไม่มีความสุขอยากจะเป็นนายตัวเองเป็นต้นเพราะฉะนั้นพลังงานมันสับสนนะครับ ฟังคลิปนี้แล้วให้ทำตามนี้คือให้ชัดเจนกับตัวเองนะครับงานประจำยังต้องทำอยู่ไม่ต้องสับสนว่าจะลาออกหรือไม่ลาออกธุรกิจส่วนตัวอยากมีให้ทำทันทีนะครับลงมือทำเลยอาจจะเริ่มลงทุน 5,000 10,000 เป็นต้นนะครับเริ่มเอาของมาขายหรือเริ่มทำอะไรก็ช่างเปิดเว็บไซต์เปิดเพจเปิดอะไรลงมือทำแล้วความรู้ค่อยๆศึกษาทำแล้วท่านจะเห็น อะไรที่มันควรเสริมไม่ควรเสริมท่านเริ่มขายแล้วท่านจะมีความสุขเขาเรียกว่าพลังงานมันจะมีความสุขมันจะโฟกัสถูกที่ว่าเลิกงานมาลุยธุรกิจส่วนตัว เสร็จแล้วไปทำงานเลิกงานลุยธุรกิจส่วนตัวชีวิตท่านจะอยู่กับ2อย่างนี้พอทำไปได้สักพักหนึ่งธุรกิจส่วนตัวที่ท่านทำนั่นแหละมันเริ่มขยายและมันเริ่มมีรายได้เข้ามาเขาเรียกว่าเพื่อเพียงพอกับรายจ่ายในรายเดือนไม่ว่าจะเป็นค่าบ้านค่ารถหรือค่าส่งอะไรต่างๆนะครับถึงเวลานั้นท่านจะออกจากงานประจำก็ออกได้นะครับแต่เวลานี้ก็ขอให้ทำตามนี้เอาละครับนี่ก็คือพลังงานในวันนี้นะครับกัลยาณมิตรท่านใดถ้ามีโอกาสเข้ามารับฟังก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับเพื่อ ให้กัลยาณมิตรท่านอื่นๆได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะครับถ้าเขาฟังแล้วเขาได้เอาคำแนะนำนี้ไปปรับใช้กับชีวิตเขาและมันเกิดประโยชน์มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ก็ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกๆท่านเลยนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนาขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ